ธุรกิจที่ใช่ Financial Advisor อาชีพแห่งอนาคต น้องมิ้น เอฟ เอ ประสบการณ์ สาม ปี
พี่เอก ผู้จัดการหน่วย
สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสนใจนะคะ เรื่องอาชีพที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง Financial Advisor หรือ เอฟ เอ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร
ใช่เลยค่ะ จริง ๆ แล้ว Financial Advisor หรือ เอฟ เอ ก็คืออาชีพที่ปรึกษาด้านประกันชีวิตและการเงิน ที่ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งใน สิบ ของอาชีพที่มาแรงแห่งอนาคต และเป็นที่ต้องการของตลาดของประเทศไทยมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เพราะปัจจุบันคนไทยให้ความสำคัญในการวางแผนชีวิตแบบองค์รวมมากยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญคือ Financial Advisor ยังสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้ด้วยนะครับ
ว่าแล้วก็ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องเวลา รายได้ และความก้าวหน้า ที่แตกต่างจากตัวแทนประกันชีวิตทั่วไปอย่างชัดเจน
พูดถึงโอกาสในธุรกิจนี้แล้ว ผมต้องบอกว่าตลาดยังเหลือพื้นที่ให้เติบโตอีกเยอะมากครับ คนไทยหนึ่งคนมีค่าเฉลี่ยถือกรมธรรม์ประกันชีวิตไม่ถึง หนึ่ง ฉบับเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีจำนวนเบี้ยรายใหม่เติบโตขึ้น เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเบี้ยประกันภัยรับรวมของสัญญาเพิ่มเติมประเภทสุขภาพ และสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง เพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาด้วย
นี่เลยค่ะ ทำให้อาชีพ เอฟ เอ เป็นอาชีพที่ให้ รายได้ไม่จำกัด อิสระในการทำงาน เติบโตอย่างมั่นคง ใช่ไหมคะพี่เอก
ถูกต้องมากครับน้องมิ้นทำให้คุณมีอิสระทางการเงิน ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ และที่สำคัญคือช่วยให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นด้วยครับ
ขณะนี้เป็นเวลาสิบห้านาฬิกา
เรามาคุยกันเรื่อง Income หรือรายได้กันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจมากที่สุด
ใช่ครับ รายได้ที่มั่นคงไร้ขีดจำกัด ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ให้คุณมีอิสระทางการเงิน ซึ่งเรามีทีมงานที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างตลอดทุกเส้นทาง
ใช่ค่ะ แล้วเรายังมีเครื่องมือที่ทันสมัย และหลักสูตรอบรมที่พัฒนาศักยภาพ ให้พร้อมจะเป็นที่ปรึกษามืออาชีพด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถเติบโตเป็นผู้บริหารหน่วยที่มั่นคง พร้อมสนับสนุนทุกย่างก้าวให้สร้างทีมงานที่แข็งแกร่งได้ด้วยครับ
ต่อไปเราจะพูดถึง Independent หรือการใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ อิสระในการทำงานค่ะ
ถูกต้องครับ เรื่อง work life balance นี้สำคัญมากเลยนะครับ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง มีอิสระที่ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ มีเวลาให้ครอบครัวและคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดของอาชีพนี้ก็คือ Impact ที่เราสามารถช่วยให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นอาชีพที่สร้างคุณค่าให้กับสังคมไทย ผ่านการนำเสนอแผนคุ้มครองชีวิต การเงิน และสุขภาพ
เรามาดูผลประโยชน์จากการเป็นตัวแทน เอฟ เอ กันดีกว่าค่ะพี่เอก
ครับ เริ่มจากคอมมิชชั่นที่เราจะได้ผลประโยชน์ค่าคอมมิชชั่นจากเบี้ยประกันปีแรกและปีต่ออายุ สร้างรายได้ไม่จำกัดเลยครับ
แล้วยังมีโบนัสรายเดือน รายไตรมาส และรายปีอีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งค่าตอบแทนจากการแข่งขันต่างๆ
ใช่ครับ แล้วก็มีสวัสดิการตัวแทนด้วยนะครับ ทั้งสวัสดิการประกันกลุ่มตัวแทน Career Agent และสิทธิประโยชน์จากโรงพยาบาลพันธมิตร
ที่พิเศษมาก ๆ ก็คือแผนรับรองรายได้ค่ะ หากเข้าโปรแกรมพิเศษของเรา และโบนัสพิเศษอื่น ๆ อีกด้วย
ครับ แล้วก็สามารถบริหารเวลาทำงานเองได้ เป็นอาชีพอิสระ สามารถบริหารเวลาในการทำงานเองได้ สามารถทำงานได้จากทุกที่ทั่วประเทศ
แล้วยังมีโอกาสท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ หากทำผลงานตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วสินค้าของเราก็ครอบคลุมความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ Rabbit ประกันชีวิตมีแบบประกันที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ค่ะ ทั้งการคุ้มครองสุขภาพ อุบัติเหตุ การออมทรัพย์ และโรคร้ายแรง รวมทั้งประกันชีวิตออมระยะสั้นด้วยค่ะ
ผมอยากชวนทุกท่านที่สนใจมาลองฟังดูครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่บังคับสมัครเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรามีให้เลือก สาม ที่ตามสะดวกเลย วันที่ สิบสอง มิถุนายน ที่ Starbucks รัชโยธิน กรุงเทพ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ที่ Starbucks อานาง จังหวัดกระบี่
และวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ที่ Starbucks Central จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เวลาเดียวกันหมดเลยครับ บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง สนใจวันไหน เดี๋ยวผมลงทะเบียนให้หรือกดกรอกเองก็ได้นะครับ
ลิงก์สำหรับลงทะเบียนอยู่ที่ https colon backslash backslash forms gl backslash crctk uu fm สอง ur เจ็ด as เจ็ด ค่ะ
หรือถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรายินดีที่จะตอบคำถามและให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ อย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ เจอกันใหม่ใน session ถัดไป
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน